ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล ทรี in วัน
กลับสู่ช่วงที่สามแล้วค่ะ โอ้โหพี่แชมป์พี่จะบอกว่าวิวอะเสียดายมากที่ไม่ได้ไปเพราะวันนั้นติดเล่นละครเวทีอะ <laughs> วันพ่อแห่งชาติ
ครับ
ก็เลยอดไปดูในศึกยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ในวันพ่อ
ไม่เป็นไรน้องรัก
ทำไมล่ะพี่
เดี๋ยวพี่จัดให้
อ๋อโอเค
ใครที่พลาดนะฮะใครที่พลาด โอ้โหยิงกันกระจุยกระจายนี่วันนี้
อืม
ไม่ต้องไปนั่งดูเก้าสิบนาทีไม่ต้องไปดูคลิปที่ไหนเพราะที่นี่
คือวิวไม่ต้องดูนะ
คุณไม่ต้องทำอะไรเลย
โอเค
คุณแค่นั่งเอนตัวเองบนโซฟา หยิบโค้กขึ้นมากินชิวๆแล้วก็ดูเพราะเดี๋ยวเราจะสรุป ทุกอย่าง
ค่ะ อืมทั้งหมดเลยในเบรกนี้
ให้ดู ทุกประตู
โอเค
ชมเกมมันๆพุ พลุอลังอลัง
อืม
แล้วผมจะบอกฮะ สามสิบกว่าคนที่บอกเป็นแชมป์โลกเป็นแชมป์ยุโรปเล่นให้กับทีมดังในยุโรปสุดท้าย ไม่มีใคร เป็นพระเอกเท่าคนไทย
อืม
ได้ข่าวตอบคำถามหลังเกมกวนด้วย
ใช่แล้ว
เขาเป็นใครทั้งหมดนี้ จับไป
ต้องขอบอกว่าความพร้อมของเหล่าบรรดาซุปตากับการลงเล่นในนัดพิเศษครั้งนี้เต็มร้อยกันทุกคนครับแต่ก่อนจะมีการแข่งขันเกิดขึ้นนั้นก็ได้มีการจุดเทียนชัยถวายพระพรเนื่องในวโรกาสวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวามหาราชและเมื่อแสงเทียนเสียงพลุสิ้นสุดลงความมันจึงระเบิดขึ้นบรรยากาศในเกมจะสนุกขนาดไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับเกมพิเศษครั้งนี้ ทีมที่ชนะก็คือทีมจากคานาวาโรที่ชนะไปด้วยสกอร์ แปด ประตูต่อ ห้า ซึ่งถูกใจแฟนบอลที่เข้ามาชมเป็นอย่างมาก และก็ต่างรอขอลายเซ็นจากนักฟุตบอลที่ตนเองชื่นชอบกันอีกด้วยล่ะครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับผู้ชายที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญมากๆกับการจัดงานในครั้งนี้สวัสดีคุณบีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้งานจบผ่านไปแบบเรียบร้อยคุณบีรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีมากครับภาคภูมิใจมากที่สามารถทำให้ประเทศไทยได้นะครับแล้วก็มันมากนักเตะแต่ละคนนี่เก่งมากๆเลยครับ
ครับผม ครับผมแล้วต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยแฟนบอลนะครับดูกันแบบจุใจเลย
ไม่เคยเห็นขนาดนี้ ครับ
ทั้งหมดสิบกว่าประตู
ครับ
ที่เกิดขึ้นนะฮะวันนี้คุณบีครับในความรู้สึกที่เป็นคนไทยคนหนึ่งในการจัดงานครับอยากจะฝากอะไรกับพี่น้องชาวไทยบ้างกับ จี แอล เอส ครับผม
ครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมสนับสนุนเรานะครับ มีแฟนบอลมีนักมีหลายหลายคนเขียนเข้ามาใน Facebook ของเราเนี่ย และขอบคุณผมด้วย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับผมแล้วทางรายการเราก็ขอขอบคุณคุณบีมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ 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 ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างเกมนี้ได้เจอกับแบบตำนานทั้งนั้นเลยตัวพ่อทั้งนั้นเลย
อ๋อครับจะเรียกพ่อก็ไม่ได้ครับเพราะว่าบางบางทีก็อายุ
คน
อายุใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันครับก็ก็ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณนักเตะระดับโลกด้วย
อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
ที่มาร่วมถวายพระพรในหลวงของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็
อืม
ดีใจครับได้มาเล่นกับนักเตะเมื่อสิบปีแล้วค่าตัวเกือบเกินสามหมื่นอ่ะสามหมื่นล้านเลยครับ
ฮะ
สามหมื่นล้าน
ครับ
ครับผม
อ่าฮะ
ถามน้าเทิดก่อนก่อนเกมเนี่ยคิดว่าวันนี้เนี่ยจะทำประตูไหม
ก็ไม่ได้คิดอะไรครับได้เล่นห้าทีก็ดีใจแล้วครับ
ครับ
แต่เขาให้ลงไปเล่นก็ต้องเล่นครับก็
แต่ว่าวันนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเกินความคาดหมาย
ใช่ เพราะว่ายิงสองประตูไงแล้วลูกแรกนี่แบบลอดขาเลมันเข้าไปด้วยแล้วตอนแรก
ครับ มีตั๋วไหมครับจะจะไปเล่นรวมดาราโลก
ฮะ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่ไง
หาหาสปอนเซอร์อยู่นะครับ
นี่
อ๋อ
<laughs> ผู้เล่นครับ
ต้องหาให้ได้เลยนะ
ถามความรู้สึกน้าเทิดหน่อยตอนที่ยิงลูกแรกเข้าไปเนี่ยนะครับ
อือหือ
แล้วแบบไม่ธรรมดาด้วยตอนนั้นในใจคิดอะไร
ก็ ก็ยิงยิงยิงเขาให้มันเข้านะครับแล้วมัน
เออ
ยิง
ก็เข้า
ให้มันเข้า
<laughs> ก็ ไม่รู้เขาปล่อยด้วยหรือเปล่า
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าคือเวลาที่เราแบบทำอะไรโดยที่มันไม่กดดันไงมันก็จะแบบว่าฟึ่มได้
ครับ
ต้อง
เลยจัดไป
แต่ผมกดดันนะ
อ๋อเหรอคะ
ผมเล่นกับนักเตะค่าตัวสองสามพันล้านเนี่ยกดดันนะกลัวเล่นไม่
ฮะ
อืม
ครับ
อ๋อ
ดีแล้วเขาจะมองว่าเราดูถูกเรานะครับแล้วครับ
ฮะ
อืม
เราก็คิดว่านักบอลไทยเราก็มีความสามารถนะครับ
ครับ
อ่านี่อ่าค่ะเชิญค่ะพี่จอ
ถ้าวันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับเกมจบเรียบร้อยแล้วนะ
อ่าฮะ
มีอะไรอยากจะพูดกับเยนส์เลแมนบ้าง
อืม
ก็ จริงๆอ่ะผมฝันใจอาร์เซนอลนะครับขอโทษด้วยจริงๆไม่ได้ตั้งใจนะครับ
แต่จัดไปแล้วสอง
<laughs> คน ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณนะเธอมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เนี่ยก็หวังว่าเราสองคนเนี่ยนะครับคงจะทำให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วพลาดไม่ได้มาดูการแข่งขันศึกตำนานระดับโลกแบบนี้กับ
อ่า
จี แอล เอส เนี่ย
Global Legend Series ในครั้งนี้นะคะ ได้เต็มอิ่มกับทุกบรรยากาศบอกเลยว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงเมืองไทยที่อุนพาไปรับที่สนามบิน
ถูกต้อง ครับผม
แล้วก็ต่อด้วยพี่จอพาไปที่สนามซ้อม
ถูกต้อง
จนมาถึงนี่การแข่งขันทุกอย่างจบสิ้นลงไปแบบ happy ending สุดๆเลย
เต็มอิ่มมากๆนะครับแปดบวกห้าได้เท่าไหร่เก้าสิบ
ค่ะ สิบส
สิบเอ็ดสิบสอง สิบ สิบสาม ประตูนะครับถือว่าคุ้มมากๆนะฮะแล้วก็แต่ละลูกเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ชมเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าสุดยอดนี่แหละที่เขาเรียกว่าตัวพ่อ
อืมเป็น lucky number อ่า ค่ะ ใช่ คือแต่ละประตูนี่แบบว่ามีความคลาสสิกในตัวเองมาก
ถูกต้อง
ๆ หรือถ้าใครพลาดนี่เดี๋ยวดูย้อนหลังนะ ดูย้อนหลังใน
ใช่
YouTube ของแชมป์จัดไปได้ C H A M P J U D P A I พิมพ์เข้าไปเลย
แล้วก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับกับ จี แอล เอส นะครับ Global Legend Series นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ค่ะ ใช
ยังจะไปอีกหลายประเทศในแถบเอเชียของเรานะครับแล้วรายการแชมป์จัดไปของเราเนี่ยก็จะติดตาม
่ ค่ะ
จี แอล เอส ต่อไปด้วย
อ่าแน่นอน
นะฮะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ แชมป์จัดไปยังมีอะไรดีๆ มาให้คุณผู้ชมอีกเยอะเลย
ครับผมวันนี้เราสองคนครับผมตลกธรรมะธรรมโมโจโจ้จุดุย
อ่าแล้วน้องอูนอูนอิ่มเอมใช่ไหมคะ
อุ่นอิ่มเอมวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
อูนอิ่มเอม ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับ
โอ้โห คนที่ยิงเข้านั่นคือพี่เบิร์ดสองนั่นเอง
ผมมาบอกเขาว่าหน้าเขาเหมือนธงชัยแม็กอินไตร์หน้าเขานะ
เขาชอบนะเขาชอบนะ
หน้าเขานะ ปลูกผมนิดนึง
ต้องปลูกผมด้วย
จัดฟันนิดนึงโอ้โหธงชัยแม็กอินไตร์หน้าเหมือน
ใช่เลย เขาบอกกับวิวมาแล้ว
รอ
เขาบอกว่าดัดไม่ทันแล้ว ตอนนี้อายุเยอะแล้วเขาบอก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ทำเมื่อไหร่ก็ได้นะเทิดนี่เดี๋ยว เดี๋ยวตามไปหาชลบุรีเลย
อ่าส่วนช่วงหน้า
แต่เป็นฮีโร่มากนะเพราะว่าน้องอูนมาบอกผมบอกว่า
อ่า ว่า
นักเตะฝรั่งเดินออกมาบอกโอ้ใจชัยมันชัยมันสกูดชัยมันสโก
อ๋อถือว่าเล่นดี
คือประมาณว่าโอ้ยเฮ้ยเทิดศักดิ์นี่ตัวพ่อเนี่ยอ่า
อ่า รุ่นพ่อ
ไม่รุ่นพ่อนะนะพอสี่สิบเอ็ดไปเรียกเขาเป็นพ่อเออพี่เทิดพี่เทิดพี่เทิดคุณผู้ชมช่วงหน้าห้ามพลาดเพราะช่วงหน้าเป็นช่วงที่ผมภูมิใจเสนอมากนะครับผมจะผมจะหุบปากแล้วแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่พี่พี่ อ่า ใช่ อืม
ผมจะมีสองสาวไฟแรง
ช่วงวิวแน่น
ช่วงอะไรนะช่วงไหนนะ
วิวแน่นแทนแทนแทน
แปลว่าอะไรวินนะ
อ้าวแล้วก็เอาเรื่องสาระที่แบบผู้หญิงเต้ที่แบบว่าต้องเกี่ยวกับสุขภาพ
อ่า
แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องแบบป้องกันตัวผู้ชายหื่นต้องระวัง
ผู้ชายหื่นโดนแน่
อ่า โดนแน่
โอเค
<laughs> จัดไป
จะช่วยเหลือตัวเองยังไงถามน้องวิวก่อน
จิ้มตามก่อนเลยใช่ไหม
ต้องใจแข็งๆนะฮะโหแต่จิ้มตาให้
ถูก แล้วก็เตะพาหมากเลยพี่